สวัสดีครับเซลกาครับผม จากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับจอห์นเดียร์อุบลครับ อ่ามาหอดแล้วครับผมมาส่งรถครับมื้อนี้อำเภอพ้นครับขอนแก่น เลิกลูกค้าก่อนเก้าโมงเช้าครับ ออกมาตีห้าครับ <laughs> ตีห้านี่ออกจากโจอำเภอนะครับ มาหอดบ้านลูกค้า ก่อนสามอย่างครับ นี่ครับ เดี๋ยวลูกค้าวันนี้ทำพิธี เอารถเข้าบ้านนะครับ อ่า คุณพี่เดชชาตินะครับผม เดี๋ยวเพิ่น สิดึงรถเข้าบ้าน อืม นะครับ
เอาข้องมาดึงยุรถเขา
เออ
โยกใจ
นะครับเดี๋ยวแม่เรากำลัง
โอ้บีบแต่เลยครับมีแต่อีกแล้ว
ทำพิธี
นี่ นี่ครับบีบแต่เลยเด้อ
แต่ละหม่องบ่คือกันนะครับทั้งอุบลทั้งอำนาจทั้งยโส อุดรขอนแก่นนะครับบ่คือกันนะครับแต่ละหม่อง นี่ครับ อ่า ผูกเรียบร้อยครับโอ้ยท้องกับเส้นบักไงครับ บ่ขาดก็คือ ลากรถสองตันครับ อ่าเดี๋ยวเราสิเอาโรตารี่ไปถอดไปก่อนนะครับถอดโรตารี่แล้วเราสิขึ้นมาเอาพาน ครับเอารถขึ้นถอยขึ้นมาเอาพานนะครับ อ่าอันนี้เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถ ผู้ที่ใส่งวดนะครับ อืม ประมาณนี้ครับพิธีเอารถเข้าบ้านครับเดี๋ยว ไปลองเดี๋ยวผมจะถ่าย ถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวขอขอทำพิธีก่อนนะครับสักครู่ครับผม อ่าครับมาแนะนำลูกค้าใส่งานนะครับที่นี่ ตั้งพานนะครับ สอนวิธีการใส่ จนเป็นครับบ่เป็นบ่กลับครับมื้อนี้ นี่ครับ ที่คนขับครับพี่พิเชษนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับผม อ่า อันนี้เป็นสร้างผมนะครับสร้างผมเองเป็นกำลังตั้งอยู่เดี๋ยวจะให้ลูกค้าลองเบิ่ง เมื่อกี้เป็นลองไปข้อหนึ่งแล้วเพิ่นนึกว่าตั้งมันตั้งพานแล้วฮะ แต่ว่าบ่ทันได้ตั้งนะครับ <laughs> สร้างผมเพิ่นตั้งแล้ว เดี๋ยวลองเบิ่งมันสิตรงบ่บ่ตรงก็ตั้งใหม่ครับตั้งให้จนตรงพุ่นละ จนลูกค้าพอใจ จังสิพากันเมื่อ <laughs> ครับ ตัวนี้เป็นผานหก ซี เอ็ม ที นะครับ ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที เบิ่งครับว่ามันเข้าซ้ำใด อ่า ตั้งไม้ครับที่นี่โอ้ดินดำดีแห้งครับ อ่านี่นี่ครับ <coughs> ตั้งบ้านได้ ตั้งไม้ครับสร้างเอกกับสร้างปอ ครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายไปนำเลยนะครับโปรโมชั่น เราเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเพิ่นลูกค้า อยากใช้เงินหลายกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ติดต่อมาได้ครับแจ้งผมมาเลย อยากใช้เงินเท่าใดรับรถเท่าใดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มต้นที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้น มีอย่างแน่นะครับใบมีดนะครับเลือกเอา ตอนนี้ที่ผมจัดเฮ็ดโปรอยู่มีอยู่แสงกึ่งนะครับกับ หน้าสานะครับเนี่ยแต่ขั้นนี้เป็นแสงกึ่งนะครับแสงกึ่งสีใหญ่ หน้าสาก็น้อยลงไปอีกนะครับ ผ่านหก ซี เอ็ม ที ครับโรตารี่สยามเมตรเก้าสิบห้า ตั้งแล้วครับกำลังลอง เครื่องแห้งบ่ต้องห่วงครับแรงประหยัดน้ำมันครับ โปรโมชั่นดีนะครับช่วงนี้แถมทองสลึงหนึ่งพร้อม เขตพีเดชาติอ่าขั้นนี้นะครับแถมไปสลึงหนึ่งนะครับ ของแถมสองรถพ่วงก็เอาครับเซลกะครับติดต่อมาได้นะครับ สำหรับการส่งงวดนะครับดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่งงวด อ่าปีปีละ แสนหกหมื่นสองพันนะครับบ่รวมงวดย่อย อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ให้เบิ่งไปนำขาวๆนะครับ เป็นกำลังตั้ง อ่าเบิ่งไปนำกันครับ เดี๋ยวอธิบายโปรไปนำเบิ่งไปนำ อ่าบ่แม่นสิคือแล้วบ่ครับ มันก็บ่ฮู้คือเก่าว่าเราบ่ได้ไถ ไถนาเนาะ <laughs> นี่ไถสวนนะครับ เอาแต่จนลูกค้าพอใจพุ่นล่ะ นะครับ หญ้าหลายๆนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ คือสิโอเคแล้วนะครับ บ่มีหยังหลายครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพี่เดชชาติครับและครอบครัวนะครับ ที่ใช้บริการเซลล์กล้านะครับมีหยังก็ปรึกษาได้ครับบ่ซื้อบ่ว่าครับของแถมจัดเต็มครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม คลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ